สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาชีววิทยาม.5 นะคะกับคุณครูณัฐนิชสมอาริยพงศ์หรือครูแคทนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปที่แล้วนะคะนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงกลไกการเพิ่มความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งในพืช C3 พืช C4 และก็พืช CAM ใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้วของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนั่นก็คือปัจจัยที่มีผลต่อการสังเคราะห์แสงของพืชนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะคุณครูก็อยากจะแจ้งวัตถุประสงค์ให้นักเรียนทราบก่อนว่าหลังจากที่เด็กๆทุกคนเรียนคลิปนี้จบไปแล้วนะคะทุกคนจะสามารถสรุปและอธิบายได้ว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชและนอกจากนี้นะคะเด็กๆทุกคนยังสามารถวิเคราะห์ได้ว่าผลที่เกิดจากการขาดปัจจัยบางประการที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์แสงไปเนี่ยพืชจะแสดงอาการมาอย่างไรนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็อยากจะ ทิ้งคำถามไว้ให้นักเรียนคิดนิดนึงค่ะว่าปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีคำตอบไว้บ้างแล้วแหละ แต่อยากจะให้เรียนเรื่องนี้ให้จบก่อนนะคะแล้วกลับมาตอบคำถามตอนต้นคลิปอีกทีหนึ่งนะคะว่าถูกต้องจริงๆหรือเปล่านะคะเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ถ้าเราพูดถึงปัจจัยใดบ้างนะคะที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชแน่นอนลูกตัวแรกที่หนูไม่น่าจะลืมเลยก็คือแสงใช่ไหมคะพืชเปลี่ยนพลังงานแสงจากพระอาทิตย์เนี่ยให้เป็นพลังงานเคมีหรือแสงจากแหล่งอื่นๆก็ได้นะลูกนะอาจจะจากหลอดไฟก็ได้ซึ่งแสงมากแสงน้อยนั่นคือพูดถึงความเข้มแสงนั่นเองค่ะความเข้มแสงเนี่ยมีผลต่ออัตราการสังเคราะห์แสงของพืชนะลูกจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในสไลด์ถัดไปนะคะปัจจัยตัวที่2ก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะแน่นอนลูกเพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะถูกตรึงและเปลี่ยนไปเป็นสารประกอบคาร์โบไฮเดรตถูกไหมคะดังนั้นค่ะพืชก็ต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แต่ต้องการเยอะๆหรือเปล่า ลองมาติดตามดูนะคะตัวที่3ก็คือ อุณหภูมิค่ะอุณหภูมิก็คือสิ่งแวดล้อมที่พืชอยู่เนี่ย อุณหภูมิมีผลนะคะลูกถ้ายิ่งพืชอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงมากๆนะคะปากใบพืชปิดนั่นหมายความว่ามันกำลังรักษาสมดุลไม่ให้เกิดการสูญเสียน้ำออกไปสู่สิ่งแวดล้อมถูกไหมคะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็เข้ามาไม่ได้ นั่นหมายความว่าพืชก็ต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมเหมือนกันนะคะในการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ 4 นะลูก ปัจจัยที่ 4 ก็คืออายุของใบค่ะ ใบแก่ใบอ่อนมีผลนะลูกต่ออัตราการสังเคราะห์แสงนะคะ ปัจจัยที่ 5 ก็คือน้ำค่ะ แน่นอนเพราะว่าพืชใช้น้ำในกระบวนการไหนเอ่ย หนึ่งในกระบวนการสังเคราะห์แสงก็คือปฏิกิริยาแสงหรือ light reaction นั่นเองค่ะ น้ำจะแตกตัวได้เป็นแก๊สออกซิเจนถูกไหมคะ แล้วมีการปลดปล่อยอิเล็กตรอนออกมา ซึ่งพลังงานจากอิเล็กตรอนนี่แหละค่ะ จะนำไปสร้างเป็นสารพลังงานสูง เพื่อใช้ในวัฏจักรในการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ ดังนั้นน้ำก็สำคัญนะลูก ตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้แน่ๆก็คือธาตุอาหารต่างๆนะคะธาตุอาหารบางตัวเนี่ยมีผลต่อการสร้างคลอโรฟิลล์ถ้าใครยังพอจำได้นะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าขาดธาตุบางตัวไป นั่นหมายความว่ามันน่าจะมีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชแน่นอนค่ะ ทีนี้ค่ะ มาติดตามดูกันว่าปัจจัยแต่ละตัวนะคะ มีผลต่ออัตราการสังเคราะห์แสงของพืชอย่างไรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ปัจจัยแรกนะคะก็คือความเข้มของแสงนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะลูก พืชกลางแจ้ง พืชในร่ม พืชกลางแจ้งก็คือตามชื่อมันเลยลูก นั่นก็คือเป็นพืชที่ต้องการความเข้มแสงสูงๆนะคะ จะเจริญเติบโตและสวยงามมากๆนะคะ ที่กลางแจ้งมีแดดจัดๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพืชดอกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดอกกุหลาบนะคะ ยี่โถ ดอกเข็ม ต้นดาวเรือง ดาวกระจาย เฟื่องฟ้านะคะ ซึ่งในโรงเรียนเราก็มีนะคะ นักเรียนลองสังเกตต้นไม้รอบๆตัวเรานะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งลูกคือพืชที่อยู่ในร่มนะคะ หรือเจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่มีความเข้มแสงน้อยหรือต่ำนั่นเองค่ะ ถ้าบางทีเนี่ยเราเผลอปลูกต้นไม้กลุ่มนี้นะคะ ในที่ที่กลางแจ้งก็คือมีแดดจัดๆเนี่ยมันไม่สามารถอยู่รอดได้นะคะ ก็จะเหี่ยวเฉาหรือเกิดอาการใบไหม้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเฟิร์นกลุ่มต่างๆนะคะ สาวน้อยปะแป้งเนาะ แล้วก็บอนสี หรือในรูปที่ครูยกขึ้นมาก็คือต้นมอนสเตอร่าค่ะ กำลังฮิตเลยเอาไว้แต่งบ้านนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ ความเข้มแสงไหนที่เหมาะต่อพืชกลุ่มใดบ้างนะคะ มาดูกราฟในสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูกราฟที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มของแสง และอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สุทธินะคะ นักเรียนดูเส้นกราฟลูก กราฟแรกนะคะคือพืชกลางแจ้ง เส้นที่2คือพืชในร่มนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นภาพรวมไหมลูก นั่นก็คือเมื่อมีความเข้มแสงเพิ่มมากขึ้นนะคะ อัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิก็จะสูงขึ้นนั่นเองค่ะ แต่คุณครูอยากจะให้นักเรียนโฟกัสทีละจุดนะลูกจุดแรกเลยคือจุดเริ่มต้น นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ อัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของพืชเนี่ยมันติดลบ นั่นหมายความว่าตอนนี้นะคะ เป็นตอนที่พืชไม่ได้เจอแสงเลย นั่นคือความเข้มแสงเป็นศูนย์นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ อัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มันติดลบได้ยังไงนะคะ มันติดลบก็เพราะว่าอัตราการคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการหายใจของพืชตอนนี้มันสูงกว่าอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ แต่พอเมื่อเวลาผ่านไปลูกความเข้มแสงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ พืชเริ่มมีอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และทีนี้ค่ะถึงจุดจุดหนึ่งคือจุดตัดแกน x นะคะ จุดนี้ลูกเราจะเรียกว่า เป็น light compensation point นะคะ หรือเป็นจุดที่อัตราการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการหายใจเท่ากับอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเมื่อเพิ่มความเข้มข้นของแสงนะคะไปเรื่อยๆปึ๊บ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 กราฟก็จะสูงขึ้นถูกไหมลูก ทีนี้ค่ะเมื่อสูงขึ้นมันจะถึงจุดจุดหนึ่งค่ะ ความเข้มแสงมากเท่าไหร่ แต่อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิก็จะเท่าเดิมนะคะ ตรงจุดนี้ลูกเมื่อเราลากเส้นกราฟลงมาแบบนี้นะคะ เพื่อดูค่าความเข้มแสง เราจะเห็นว่า จุดนี้มันคือจุดที่อิ่มตัวแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเพิ่มความเข้มแสงเท่าไหร่นะคะ อัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิก็จะเท่าเดิมนะคะ จุดจุดนี้ลูกเราจะเรียกว่าจุดอิ่มตัวแสงหรือ light saturation point นั่นเองค่ะ นักเรียนลองดูลูก ตรง light compensation point นะคะ พืชที่อยู่ในร่มจะมีค่าน้อยกว่าพืชที่อยู่กลางแจ้ง ถ้าครูบอกว่าพืชที่อยู่กลางแจ้งคือพืช C4 ส่วนพืชที่อยู่ในร่มก็คือพืชทั่วไป ยกตัวอย่างเช่นพืช C3 ใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าไงลูก พืชแต่ละชนิดต้องการความเข้มแสงที่แตกต่างกัน ถูกไหมคะ ซึ่งพืช C4 นะคะ จะมี light compensation point ที่มากกว่าพืช C3 ทีนี้มาดูตรงจุดอิ่มตัวลูก แน่นอนค่ะ พืช C4 ชอบความร้อนใช่ไหมลูก ชอบแดดจัดๆเลยใช่ไหมคะ มากกว่าพืช C3 นะคะ ทนความร้อนมากกว่าเนาะ ดังนั้นค่ะ พืช C4 จะมีจุดอิ่มตัวแสงที่สูงกว่าพืช C3 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราเห็นชัดเจนแล้วว่าความเข้มแสงเนี่ยมีผลต่ออัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งมันก็คือหนึ่งในขั้นตอนในกลไกการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณครูก็อยากจะยกตัวอย่างการทดลองหนึ่งการทดลองนะคะ เพื่อทำให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเห็นว่าความเข้มแสงเนี่ยมันมีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชจริงๆนะคะ มาดูในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ การทดลองนี้นะคะ เป็นการทดลองเกี่ยวกับการวัดอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชที่มีความเข้มแสงต่างกันนั่นเองค่ะ โดยนักทดลองนะคะ ได้นำสาหร่ายน้ำจืด ยกตัวอย่างเช่นสาหร่ายหางกระรอกนะคะ หรือสาหร่ายชนิดอื่นๆก็ได้นะลูก ใส่ลงไปในบีเกอร์ที่มีน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งโคมไฟในตำแหน่งระยะห่างที่แตกต่างกันค่ะ โดยสังเกตการทดลองนะคะ ผลการทดลองเขานับจาก bubble หรือฟองอากาศที่เกิดขึ้นในบีเกอร์ ดังนั้นค่ะฟองอากาศเนี่ยมันคือแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ หมายความว่าถ้าพืชยิ่งเกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงมาก แก๊สออกซิเจนหรือ bubble ที่อยู่ในน้ำก็จะออกมามากถูกไหมลูก แต่ถ้าอัตราการสังเคราะห์แสงของพืชมันน้อย ฟองอากาศที่เกิดขึ้นก็จะน้อยตามค่ะ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีที่เราเรียนไว้ข้างต้นเลยลูก นั่นก็คือถ้านักวิทยาศาสตร์ตั้งโคมไฟยิ่งห่างออกไปจากบีเกอร์มากเท่าไหร่นะคะ ปริมาณฟองอากาศที่สาหร่ายปล่อยออกมาเนี่ยมันก็น้อยลงค่ะ นั่นก็คือทำให้ทุกๆคนเห็นได้ว่าความเข้มของแสงใช่ไหมคะลูก ก็คือยิ่งวางโคมไฟห่างออกจากต้นไม้หรือออกจากสาหร่ายที่อยู่ในบีเกอร์มากเท่าไหร่ ความเข้มแสงมันก็จะลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็มีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองค่ะ มาดูปัจจัยตัวถัดไปกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ ความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีผลต่ออัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แน่นอนนะลูก ดูกราฟนี้นะคะ กราฟนี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิต่อความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะคะ คุณครูยกตัวอย่างพืชออกมา 3 ชนิดนะคะ นั่นก็คืออ้อย ข้าว แล้วก็ข้าวโพดนะคะ โดยอ้อยและข้าวโพดเนี่ยเป็นตัวแทนของพืช C4 ส่วนข้าวนะคะเป็นตัวแทนของพืช C3 นั่นเองค่ะ ทีนี้ลูกแน่นอนค่ะ ถ้าความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมันเพิ่มมากขึ้น อัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิมันก็จะเพิ่มตามด้วยถูกไหมคะ แต่มาดู point แรกลูกจุดแรกเลย คือจุดเริ่มต้น คล้ายๆกับความเข้มของแสงเลยนะลูก ก็คือ ตอนช่วงที่ความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศต่ำมากๆนะคะ อัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะติดลบนะคะ ก็เป็นเพราะว่าการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการหายใจ มันมากกว่าการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองนะคะ แต่พอความเข้มข้นของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ มันก็จะเริ่มมีอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มมากขึ้นและ จนถึงจุดหนึ่งจุดนี้ลูก จุดตัดแกน x นะคะ เราจะเรียกว่า carbon dioxide compensation point มันก็คือจุดที่การปล่อยอัตราการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการหายใจเท่ากับอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆลูก ข้าวโพดกับอ้อยเนี่ยมีคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point ต่ำกว่าข้าวนั่นคือ C4 เนี่ยมี compensation point ต่ำกว่า C3 นั่นเอง เช่นเดียวกันลูก จุดที่ถึงจุดอิ่มตัวของพืช C4 ก็จะต่ำกว่า จุดอิ่มตัวของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของพืช C3 เหมือนกันนะคะ ซึ่งจากกราฟนี้นะคะ เราก็พบว่าพืช C4 มีค่าคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point และค่าจุดอิ่มตัวของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยต่ำกว่าพืช C3 แน่นอนหนูเรียนมาแล้วนะคะว่าพืช C4 ก็คือข้าวโพดกับอ้อยเนี่ยเขามีกลไกในการเพิ่มแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ภายในเซลล์เพื่อให้เพียงพอต่อการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างสารประกอบคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ สำหรับปัจจัยตัวถัดไปก็คืออุณหภูมินะคะ อุณหภูมิมีผลต่อการสังเคราะห์แสงอย่างไร มาดูกราฟเปรียบเทียบอัตราการสังเคราะห์แสงของพืช C4 และพืช C3 ต่ออุณหภูมินะคะ เด็กๆลองสังเกตดูดีๆลูก ตรงนี้นะคะกราฟเส้นสีชมพูเป็นกราฟของพืช C3 ซึ่งเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น มันอาจจะลิงก์กับปริมาณความเข้มแสงด้วยนะคะ อุณหภูมิสูงขึ้นลูก มันจะมีอัตราการสังเคราะห์แสงที่เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าสูงเกินไปนั่นก็คือประมาณ 30-40 มันเริ่มลดลงละ อัตราการสังเคราะห์แสงลดลงลูก เช่นเดียวกันค่ะ พืช C4 ค่ะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันจะมีอัตราการสังเคราะห์แสงเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าสูงเกินไปนะคะ อัตราการสังเคราะห์แสงก็ลดลงได้เหมือนกัน นั่นหมายความว่าพืชทั้งพืช C3 และพืช C4 มันต้องการอุณหภูมิที่เหมาะสมแตกต่างกันนะลูก เด็กๆดูกลางกราฟเลยนะคะ ของพืช C3 คือจุดนี้นะคะ จะเห็นว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมของพืช C3 จะอยู่ประมาณ 25 องศาเซลเซียส ซึ่งจะทำให้อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเนี่ย ดีที่สุดนะคะ ส่วนพืช C4 ลูกจะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงดีที่สุดที่อุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ นอกจากอุณหภูมิมีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชแล้วนะคะ อุณหภูมิยังมีผลต่อการทำงานของเอนไซม์ต่างๆ ที่อยู่ภายในเซลล์พืชด้วยนะคะ ยิ่งอุณหภูมิสูงมากเนี่ย มันก็จะทำให้เอนไซม์ไม่สามารถทำงานได้นะคะ เพราะว่าเอนไซม์ก็คือสารอินทรีย์ชนิดหนึ่ง โดยเฉพาะเป็นสารประกอบประเภทโปรตีนใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าอุณหภูมิสูงมากเกิน มันก็จะไม่ฟังก์ชันหรือไม่เกิดการทำงานนั่นเองค่ะ ก็ส่งผลทำให้อัตราการสังเคราะห์แสงของพืชน้อยลงด้วยนั่นเองค่ะ มาดูปัจจัยตัวอื่นๆบ้างดีกว่าค่ะ ตัวถัดไปก็คืออายุของใบพืชนะคะ ใบที่มีการเจริญเติบโตเต็มที่จะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงสูงและดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าใบที่อ่อนเกินไปหรือใบที่แก่เกินไปนะคะ ประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงจะต่ำกว่ามาก ก็เป็นเพราะว่าใบอ่อนนะคะ มีการสร้างคลอโรฟิลล์ยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นประสิทธิภาพในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชที่ใบอ่อนเนี่ยก็จะน้อย เช่นเดียวกันค่ะ ในใบแก่นะคะ ใบแก่จะมีการสลายกรานุ่ม แล้วก็สลายสารคลอโรฟิลล์ไปบ้างบางส่วนนะคะทำให้ประสิทธิภาพในการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเนี่ยต่ำลงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคือปริมาณน้ำที่พืชได้รับนะคะ แน่นอนค่ะถ้าพืชขาดน้ำปากใบของพืชจะปิดเพื่อควบคุมการสูญเสียน้ำของพืชนะคะ นั่นหมายความว่ามันก็จะลดอัตราการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เพราะว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในอากาศก็จะไม่สามารถแพร่เข้าไปในใบพืชได้นะคะ หรือถ้าพืชที่อยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำขังน้ำท่วมนะคะ ก็จะส่งผลทำให้รากของพืชเนี่ยขาดแก๊สออกซิเจน เมื่อไม่มีแก๊สออกซิเจน การสร้าง ATP ก็จะไม่เกิดนั่นเองค่ะ ปัจจัยตัวถัดไปก็คือธาตุอาหารค่ะ นักเรียนทราบอยู่แล้วว่าพืชต้องการธาตุอาหารหลักอยู่หลายตัวเลย ตัวหลักๆมีอยู่ 3 ตัวที่ไม่ควรลืม นั่นก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมใช่ไหมคะ ซึ่งธาตุอาหารแต่ละชนิดก็มีส่วนสำคัญในการสร้างสารประกอบบางอย่างที่เป็นองค์ประกอบของโครงสร้างพืช หรือบางธาตุนะคะก็อาจจะเป็นองค์ประกอบของสารหรือเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะถ้าพืชขาดธาตุอาหารไปบางตัว ก็จะทำให้เกิดความผิดปกติบางอย่างนะคะ เดี๋ยวสไลด์ถัดไปคุณครูจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูค่ะว่า ถ้าพืชขาดธาตุอาหารตัวไหนไป จะแสดงอาการออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวอย่างอาการพืชที่ขาดธาตุต่างๆไปค่ะ ครูอยากจะเน้นที่ใบพืชที่มีใบสีเหลืองนะคะ เป็นเพราะว่าไนโตรเจนและแมกนีเซียมเนี่ยเป็นองค์ประกอบของสารคลอโรฟิลล์นั่นเองหรือสารสีเขียวนะคะ ดังนั้นถ้าพืชขาดแมกนีเซียมและไนโตรเจนไป จะแสดงอาการคือใบจะเหลืองลูก ถ้าขาดไนโตรเจนเนี่ยจะเหลืองทั้งใบเลย แต่ถ้าขาดแมกนีเซียมนะคะ ก็จะเหลืองระหว่างเส้นใบ โดยเส้นใบก็ยังเขียวอยู่นะคะ นอกจากนี้ลูกอาการใบเหลืองอาจจะมาอีกหนึ่งเหตุผลนั่นก็คือการขาดธาตุเหล็กค่ะ เพราะว่าอะไรลูก การขาดธาตุเหล็กเนี่ยคือหนึ่งในองค์ประกอบของระบบแสงสองนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาแสงด้วยนั่นเองนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าพืชขาดธาตุใดไป อัตราการสังเคราะห์แสงก็จะต่ำลงด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้เรียนรู้แล้วว่าปัจจัยใดบ้างนะคะ มีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ซึ่งพืชขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งไป ก็จะส่งผลต่อกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ทั้งหมดเลยนะคะลูก สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูแคทต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ